โอ้พูดไม่ทันจบเลยว่าเข้าดีมา5ตัว เฮ้ย ของแท้ของแท้ สวัสดีครับพบกันเองนะครับผมเฮียแบนนะฮะสล็อตแตกหนักนะฮะชื่อนี้การันตีแน่นอนเต็มเป๋านะครับวันนี้เราอยู่ในเกม สาวถ้ำแต่เป็นค่ายของ AMB นะวันนี้เฮียเอาทุนมา400นิดๆนะขอเล่นสักเบท5
Okay.
50หมุนครับ วันนี้เฮียได้แบบ เขาแนะนำมาให้เฮียลองมาเล่นค่าย AMB ดูว่ามันเข้าดีอ้าว
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เฮ้ย scatter เข้าอ่ะผู้ชม โอ้พูดไม่ทันจบเลยว่าเข้าดีมา5ตัว เฮ้ย ของแท้ของแท้ เกมนี้มันดีอย่างคือเวลาเข้า scatter เนี่ยมันจะมีการให้เสี่ยงการคูณแล้วก็การหมุน free spin เพิ่มนะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
อ่ะ คูณ 5ใช่ปะใช่สิข้างล่างจะเป็น free spin ข้างบนจะเป็นการคูณนะครับกี่หมุนกี่หมุน12หมุนคูณ5นะผู้ชม เฮ้ยเขาแนะนำให้เฮียมาเล่นนะเฮียลองมาเล่นดูเฉยๆนะว่าเฮ้ยมันเข้าดีไม่ดีนะเพราะเฮียทุนมาน้อยวันนี้
Okay.
ก็ไม่กล้ามาเล่นกันมันเยอะเพราะว่า กลัวเหมือนกันไม่ค่อยได้เล่นเกมค่ายนี้เท่าไหร่นะนานๆจะเล่นที ดีเหมือนกันนะ เข้าแล้วว่ะท่านผู้ชม อุ่นไม่กี่ตาเข้า scatter เฉย5ตัวคูณ5ด้วยโอ้โหสวย มาดิโอ้โหแต่อย่างงี้เข้าอยู่แล้วโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอด ไปดิยาวยาวยาวไปเลยยาวยาวไปโอ้โห เว้ย นี่แหละครับ เฮียบอกทุกครั้งนะที่เฮียเล่นนะเกมนะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
คือ ถ้าเราเลือกเล่นในเว็บที่ดีเว็บตรงเว็บแท้นะมันจะมีเปอร์เซ็นต์การแตกแบบนี้เลยนะครับ
Okay.
อยากเล่นอยากสนุกเหมือนเฮียนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะเฮียปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ไป ตอนนี้นะเราอยู่ในเกมของ เหมือนสาวถ้ำเป็นเกมสาวถ้ำแหละแต่ว่าเป็นค่ายของ AMB นะฮะ
Okay.
AMB Slot นะฮะ โอ้โห แจ๋วเลยวันนี้ เข้าอย่างนี้รักตายเลย น่าเล่นอ่ะ และการแตกของเขามันก็เหมือนเกมสาวถ้ำของ PG นะมันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผมเพราะแตกแต่ละครั้งใน free spin นะฮะมันจะมีการคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วของเฮียเมื่อกี้นี่คูณมันคูณ5เริ่มต้นอ่ะ ตอนนี้คูณ15แล้วอ่ะถ้าเข้าแบบเต็มๆแล้วรู้เรื่องเลยอ่ะ จากทุน400นะตอนนี้เฮียบวกมาอีก300กว่าถือว่าโอเคนะไม่ขี้เหร่นะครับเบท5โอ้โห ยาวๆไปยาวๆไป โอ้ยไม่เข้ามาแค่นี้อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ และมันมีการเสี่ยงอีกนะว่าหัวก้อยเหมือนว่าพระอาทิตย์พระจันทร์นะครับอ่ะเฮียขอเล่นก่อนเลยพระจันทร์ไอ้พระอาทิตย์พระอาทิตย์โอ้โหพูดผิดเฉย ไปไปไป พระอาทิตย์มามามาดอกแรกต้องมาก่อนแล้ว แจ๋วโอ้โหนี่ครับ <coughs> โทษครับ พอมันเสี่ยงถูกเนี่ย มันจะได้การจำนวนเพิ่มขึ้นไปครับจำนวนเงินเพิ่มขึ้นไปนะลองดูครับว่าเป็นยังไง นี่เฮียเสี่ยงอีกรอบนึงนะ ได้ไหมได้ไหม มาไหมล่ะเข้าครับมาแล้วครับบวกแล้วครับ โอ้โหพอดีกว่าเนาะ เฮียว่าพอดีกว่าเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เป็นไงครับ เข้าดีเหมือนกันนะ เกมนี้เข้าดีมากเลยนะวันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อยากเล่นอยากสนุกเหมือนเฮียนะเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะโอ้โหดูครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ผ่านไปแค่6 หมุนแล้วเข้า free spin มาแล้ว5ตัวเมื่อกี้นะเราบวกขึ้นมาอีกเป็นพันกว่า ไม่ขี้เหร่ครับวันนี้ไม่ขี้เหร่ครับ สาวถ้ำนะสล็อตสาวถ้ำค่าย AMB นะลองเข้าไปเล่นดูกันได้เลยนะครับผมอยู่กับเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักเต็มเป่าแน่นอน
Okay.
มาไหมล่ะ เดี๋ยวยาวไปครับตอนนี้เราบวกมาอยู่ประมาณ 1,400 แล้วไม่ขี้เหร่ครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นี่แหละครับการเลือกเล่นเว็บตรงเว็บแท้นะฮะมันดีแบบนี้นะครับเฮียบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะเฮียโดนมาเยอะแล้วไปเล่นกับเว็บเอเย่นมาหลายๆอย่างเนี่ยเฮียโดนมาตลอด จนมาเจอเว็บนี้นะถือว่าโอเคเลย ถูกใจเฮียเลย นี่แหละครับอย่างที่บอกนะอยากเล่นอยากสนุกเหมือนเฮียเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเฮียปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม อยู่กับเฮียแบนนะครับสล็อตแตกหนักเต็มเป๋าแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เฮียหน่อยนะเฮียได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ไปทุกวันทุกวันเลยนะฮะ อยู่กับเฮียแบนนะเต็มเป๋าแน่นอนครับ <laughs> มาครับ โอ้โหสล็อต สาวถ้ำค่าย AMB โอ้โหดูครับแตกหนักแตกดีจริงๆโอ้โห สุดยอด อ่ะไป50หมุนพอรู้เรื่องเลยเนี่ย บวกมาแล้วอยู่ประมาณ 1,300 โอ้โหนี่แหละครับอย่างที่เฮียบอกนะอยากเล่นอย่างสนุกเหมือนเฮียนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับต้องเลือกเล่นเว็บตรงเว็บแท้เท่านั้นนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Okay.